สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามา ทำวัฟเฟิลขนมบ้าบินนะครับ อันนี้ผมซื้อ วัฟเฟิลขนมบ้าบินเจ๊แก้วนะครับ ที่ผมกินมา2ครั้งแล้ว2วันแล้วนะครับ อร่อยครับ เพราะว่าผมใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็เอามาอุ่นที่ กระทะ สีดำครับ กระทะสีดำนะครับ ก็คือ กระทะซีโก้นะครับซีโก้นะครับ กระทะสีดำแล้วก็ทำให้ไม่ติดกระทะด้วยครับ นี่ครับ ขนมบ้าบินนะครับ ผมก็ใส่ เผือกนะครับ เผือกซอย อันนี้ผมก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ทอดนะฮะเราจะอุ่นขนมบ้าบิน นี่ครับ แล้วก็ใส่ขนมบ้าบินลงไปครับ